ทดสอบหนึ่งสองสาม เสียงได้ไหม ได้นะ พร้อมนะ ก็ ขอเจริญพรท่าน สื่อมวลชน ทุกท่าน วันนี้ก็มีเรื่องน่าเสียใจ เกิดขึ้น อีกหนึ่งเรื่อง เกิดศพที่สองสังเวยม สี่สิบสี่ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิด คุณโยม พัฒนาเชียงแรง ปกติทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเภสัชกรที่สถานพยาบาล ได้เสียชีวิต เพราะ เป็นหอบ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยไม่ทัน เพราะติดขั้นตอนการประสานงาน ติดด่าน ทั้งทั้งที่จริง ถ้าไปในเส้นทางปกติ จะเข้าถึงผู้ป่วยได้ภายในสิบนาที แต่วันนี้ ใช้เวลากว่า หนึ่งชั่วโมงสิบนาที กว่าจะไปถึงตัวผู้ป่วยได้ ก็ขออ่าน การสื่อสารที่เราได้รับข้อมูลมาจากสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกาย ให้ฟังเบื้องต้นก่อนจะได้ทราบเหตุการณ์กัน คุณโยมที่เสียชีวิตก็เป็นตามรูปนี้ ซึ่งวันนี้ พระภิกษุที่นี่ และญาติโยมที่ร่วมกันปฏิบัติธรรมที่นี่ ก็จะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพเอาบุญให้กับ โยมพัฒนาเชียงแรงด้วย เราออกไปข้างนอกไม่ได้จริงๆนี่ไม่ใช่ออกไปไม่ได้หรอก ออกไปแล้วก็ไม่กลับมา ก็เลยจำเป็น จะต้องทำบุญให้ที่นี่ คนนี้พระอาจารย์เคยได้รับการช่วยเหลือด้วย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เขาเคยจัดยาให้พระอาจารย์ ก็รู้จักกันดี จากข้อมูลของสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ได้รับแจ้งจากผู้ป่วยโรคหอบหืดต้องการยาพ่น ซึ่งพักอยู่ที่หลังวัด วงเล็บ ห้าสิบแปด ไร่ ซึ่งปกติจากจุดรับเรื่องถึงที่พักผู้ป่วย ใช้เวลาเดินทางเลียบคลองแอล สิบ นาที แต่ทางหน่วยกู้ชีพรัตนเวชติดด่านตำรวจทหารเพราะตัดสินใจไม่ได้ ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เท่านั้น หน่วยรัตนเวชที่รับเรื่องจึงได้ประสานงาน ให้รถหน่วยกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าให้ไปรับคนไข้แทน แต่รถหนึ่งหกหกเก้ามาตามเส้นทางไม่ถูก และไม่ได้รับอนุญาต ให้รับคนไข้ที่อื่นนอกจากประตูเจ็ดเท่านั้น อาสาสมัครรัตนเวชแจ้งว่า ต้องเสียเวลาย้อนไปที่ประตูเจ็ดเพื่อทำเรื่องขออนุญาต และนำทางให้รถหนึ่งหกหกเก้าไปรับผู้ป่วย เมื่อไปถึงในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที พบผู้ป่วย ได้เสียชีวิตแล้ว เสียเวลาในการติดต่อและผ่านเจ้าหน้าที่ทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ระหว่างประสานงานติดต่อผู้ป่วยไม่ได้ เพราะสัญญาณโทรศัพท์ขาดขาดให้หาย ชื่อผู้เสียชีวิต นางสาวพัฒนาเชียงแรง อายุ สี่สิบแปด ภูมิลำเนาจังหวัดพะเยา เครดิตสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย นี่เป็นข่าวที่มาจากในวัด ที่เราเห็นป้าย Need Food ต้องการอาหาร เราส่งยาเข้าไป อยากอ่านข้อความ ที่เป็นแชทสุดท้าย ของผู้ป่วย แชทสุดท้ายที่สังเวยม สี่สิบสี่ ให้ฟังสักนิดหนึ่ง มีคนแคปหน้าจอมาให้ ผู้ป่วย ได้แชทขึ้นมาว่า หวัดดีเขาไม่สบาย ติดอยู่ห้าสิบแปดไร่ คุณหมวยก็ตอบว่า ตอนนี้เหรออยากพ่นยา ไหม เดือนที่ติดอยู่ในวัดนั่นนะเป็นอาคารที่รักษาพยาบาล ผู้ป่วยตอบว่าไม่มียาพ่น ไปรับ แล้วก็สอบถามต่อว่า หรือจะเรียกหนึ่งหกหกเก้าไปรับ ทางไลน์แต่ไม่ได้รับสาย เดินไม่ไหว หนึ่งสี่รอทหาร นี่เป็นแชทสุดท้าย ที่มีคนตายเพราะม สี่สิบสี่เพิ่มอีกหนึ่งคน ท่านตัดสัญญาณมือถือทำไม จากข้อมูลหน้างาน เขาสามารถเข้าไปถึงผู้ป่วยได้ภายในสิบนาที ท่านไม่เปิดเส้นทางให้เขา เจ้าหน้าที่หน้างาน ตัดสินใจไม่ได้ ต้องให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ประสาน หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ถ้าท่านไม่ยกเลิกม สี่สิบสี่ ท่านก็เอาเจ้าหน้าที่ที่มีศักยภาพมากกว่านี้ ศักยภาพในการดูแลรักษาคนที่มีสิทธิ์ ที่จะอยู่ในบ้านของเขา สิทธิขั้นพื้นฐานของคนของพระ มาดูแล อย่าเอาแต่เจ้าหน้าที่ที่มีศักยภาพในการทำลายล้างมาดู เราอยากเข้าบ้านของเรา อยากจะไปหาพี่น้องของเรา ไม่อยากเห็นใครอดตาย ไม่อยากเห็นใครต้องตายเพราะเหตุการณ์แบบนี้อีก ขอให้คนไทยจำไว้ว่า อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขึ้นกับพระพุทธศาสนา ขึ้นกับพี่น้องคนไทยทุกๆคน อาตมาขอประณาม การกระทำของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไร้ศักยภาพในการดูแลความปลอดภัย ของคนบริสุทธิ์ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ ท่านขี่ช้างจับตั๊กแตน เราไม่เชื่อว่าท่านมีเจตนาแค่มาค้นหาหลวงพ่อธรรมชโย เหตุการณ์ทุกๆอย่างทำให้เราไม่ไว้ใจท่าน มาถึงประเด็นที่สองที่เกิดขึ้นอีก เมื่อเช้าถ้าท่านสื่อมวลชนนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้า จะเห็นป้ายข้อความข้อความหนึ่งขึ้นมาว่าที่เจ้าหน้าที่เอามาติดบอกว่าขอความกรุณาพระภิกษุสามเณรและผู้ชุมนุม ออกจากพื้นที่บริเวณนี้โดยเร็ว เพื่อจะ ก็ขอบอกว่าได้รับการของตลาดว่า เขาไม่มีเจตนาจะติดป้ายนี้ เจ้าหน้าที่กระทำเอง เราจึงมาประสานให้เขาเช็ค ทุกท่านก็เห็นว่าป้ายมันออกไปแล้ว เจ้าหน้าที่ทำอะไรคิดเยอะๆจะทำอะไรคิดเยอะๆ ท่านใช้อำนาจม สี่สิบสี่ จากข่าวที่ได้อ่านมาบอกว่าอย่างพระอาจารย์ไปแจ้งความเขาก็บอกว่าแต่ สิ่งที่ท่านทำ ถ้ามันไม่ชอบด้วยกฎแห่งกรรม ท่านต้องชดใช้แน่นอน ดังนั้นเนี่ย วันนี้จึงขอเชิญชวนทุกคน มาร่วมกันสวดมนต์ เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวัดเนี่ย เจดีย์ที่มีพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อจุดเทียนสันติภาพ เพื่อขอยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ และร่วมกันอุดหนุนฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่นี่เวลา สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน ก็เหมือนกิจกรรมเมื่อวาน แต่ญาติโยมก็บอกว่าจัดทุกวันเลยพระอาจารย์ ชวนคนมามากๆ จะได้มากินข้าวกินน้ำของพ่อค้าแม่ขาย เขาหาว่าเราทำเศรษฐกิจ เขาแย่ จริงๆไม่ใช่เจ้าของตลาด ไม่ใช่ทีมงานเจ้าของตลาดว่าเจ้าหน้าที่ว่า เราก็เลยชวนกันมาเลย มาเยอะๆ มาแล้วก็ช่วยกันซื้อข้าวซื้อของ เศรษฐกิจที่นี่จะได้ดี เจ้าหน้าที่จะได้ไม่ว่าเรา ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะว่าอะไรเราก็ว่าได้ทุกอย่าง ขอย้ำสุดท้ายว่า เจ้าหน้าที่จะทำอะไรคิดให้ดี ถึงวันนี้ท่านไม่ผิดกฎหมาย แต่กฎแห่งกรรม มันตามท่านไปตลอดเวลา ขอวิงวอนให้ยกเลิกมาตราสี่พวกเรากลับเข้าไปในวัด ทำกิจกรรมในวัดปกติ อย่าเพราะความบกพร่องต่อหน้าที่ของท่านอีก อย่าให้มีคนตายเพราะมาตรา สี่สิบสี่ และการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ อีก อาตมาขอวิงวอน
ก็ขอเจริญพรท่านสื่อมวลชน ในส่วนของกลุ่มอริยะ ขัดขืนหรือว่ากลุ่มอริยะศูนย์เจ็ดสอง ก็ได้ หาแนวทางเพื่อที่จะกระตุ้นจิตสำนึกแล้วก็ ต่อต้านการกระทำ อันไม่ชอบด้วยกฎหมายอันไม่ชอบธรรม ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ โดยเฉพาะ ดี เอส ไอ ก็ได้กำหนด แนวทางในวิธีการเบื้องต้น ก็คือว่า วิธีที่หนึ่ง ในแนวทางที่หนึ่ง พื้นที่ที่เคยประกาศเป็นพื้นที่จุด ทำพิธี อริยขัดขืนก็คือการอดอาหารประท้วงจะปรับพื้นที่เป็นการนั่งสมาธิอธิษฐานจิต ยี่สิบสี่ น ยี่สิบสี่ นาฬิกา โดยแบ่งเป็น สี่ ช่วงเวลา ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เป็นช่วงที่หนึ่ง สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นช่วงที่สอง สิบแปดนาฬิกาถึง เที่ยงคืนเป็นช่วงที่สามจากนั้นเที่ยงคืนจนถึง หกนาฬิกา ก็เป็นช่วงที่สี่ ซึ่งจะแบ่งช่วงของ พระภิกษุหมุนเวียนกันมา นั่งสมาธิอธิษฐานจิตปฏิบัติธรรม เพื่อ เรียกร้องวิงวอนนะ อธิษฐานจิต ถึงพระอริยสงฆ์ ทั่วโลก ให้ท่านมี อาศัยบุญญาฤทธิ์ของท่าน ได้มาช่วยดลจิตดลใจ ให้พระพุทธศาสนาปลอดภัย จากการ ถูก เหยียบย่ำถูกข่มเหง จากการถูกทำลาย ซึ่งตามคำกล่าวของ คุณลุงธนวัฒน์ ได้เคย เคย บอกไว้ว่า อายุหกสิบห้าปีไม่เคยเห็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง นะก็ขอให้สื่อมวลชนได้ติดตาม อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม งานบุญ เพื่อให้ คณะศิษยาศิษยานุศิษย์ ทั่วประเทศได้มีส่วนร่วมแล้วก็ขอเชิญชวนได้มาร่วมงานนี้ด้วย ก็คือวันที่ห้ามีนาคม จะมีการปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาก็จะมีการกิจกรรม ตักบาตรพระ จำนวนสามร้อยรูป เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็เริ่มปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระด้วยเหตุว่า เราไม่สามารถที่จะเข้าไป ปฏิบัติธรรมได้ ในวัดพระธรรมกายได้ตามปกติ ซึ่งพระอาจารย์เองเคยได้ร่วมกิจกรรมนี้มา กว่า ยี่สิบสอง ปีไม่เคยขาด ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ ผู้สนใจผู้ปฏิบัติธรรมจะได้จัดกิจกรรมที่ หน้าตลาดกลาง สถานที่แห่งนี้นะจะเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรม นะก็ขอเชิญพรได้แจ้งให้ทุกท่านทราบ
เรื่องสุดท้าย ที่สื่อมวลชนถามมามาก ก็คือชื่อพระอาจารย์ชื่ออะไร พระอาจารย์ชื่อพระประหลัดเสกสรรอัตตถโม พระประหลัดเสกสรรอัตตถโม ประหลัดนะพระประหลัดแล้วก็เสกสรรสระเอสอเสือกอไก่สอเสือรอหันคอควายการัน อัตตถโมก็ออ่างไม่แหอากาศถ้าเขียนภาษาไทยนะเขียนเป็นภาษาไทยออ่างไม่แหอากาศต่อเต่า แล้วก็ต่อเต่า ทอทหารสโรมอมานะ
มีมีตำแหน่งของทางวัดไหมคะเป็น
ในวัดก็บอกว่าเป็นพระลูกวัดแล้วกันแต่ว่ามีไปรับภารกิจที่ภารกิจหลักประจำก็จะดูแลงานอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งนะ เดี๋ยวสื่อก็คงรู้อยู่แล้วนะแต่วันนี้บอกแล้วเพราะว่า ไม่ได้บอกมานานคือให้เจ้าหน้าที่เขาตามหน่อยนึงว่าเออใครตอนนี้เขาเจอละเขารู้ละนะเออเขารู้ละว่าชื่ออะไรยังไงก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดอะไร นะ
การการแถลงรอบนี้แถลงในนามของสื่อสารองค์กรไหมคะ
การแถลงรอบนี้เราไม่ได้แถลงในนามของสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายต้องบอกว่า พื้นที่ตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการใดๆในวัดพระธรรมกาย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ผู้ปฏิบัติธรรมที่เขาอยากเข้าไปในวัดแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ พระที่อยากเข้าไปในวัดแล้วติดอยู่ตรงนี้อย่างพระอาจารย์กลับมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็กลับมาปุ๊บวัดมีข่าวก็เข้าวัดไม่ได้เพราะสุทธิสงฆ์ก็สังกัดอยู่ในพื้นที่ ไม่ใช่สังกัดในวัดพระธรรมกาย ก็เข้าไม่ได้ก็มารออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นการการกระทำใดๆที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดของทุกๆคนทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกเครือข่ายเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการดำเนินงานหรือการสื่อสารที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายเลย ถ้าเป็นตัวแทนของวัดธรรมกายก็จะต้องเป็น หลวงพี่สนิทวงศ์นะพระอาจารย์สนิทวงศ์นะส่วนตรงนี้พระอาจารย์ก็พูด พูดแทนพระกับญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมณจุดนี้เท่านั้นหลวงพี่ท่านก็พูดแทนกลุ่มอริยะ นะแล้วก็ตรงนี้มีหลายกลุ่มอย่างที่บอกนะมีหลายกลุ่มมาแล้วก็พูดเฉพาะส่วนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นข้อมูลของผู้เสียชีวิตนะคะ อันนั้นเป็นข้อมูลที่เอามาจากของกลุ่มสื่อสารองค์กรแจ้งมาไหมคะ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
อันข้อมูลที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้เป็นข้อมูลที่ได้ได้รับการสื่อสารก็คือท่านแชร์ใน Facebook อยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นข้อมูลทั่วไปที่ท่านเปิดเผย
คือจาก Facebook ของพระ
ใช่นะเป็นข้อมูลที่ได้รับการสื่อสารออกมาจากทาง ทางวัดพระธรรมกายแล้วเราก็พยายามเช็คข่าวเพราะว่าเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วด้วย นะ
อาจารย์ครับศพนี้ถือว่าเป็นศพแรกที่เกี่ยวกับอ่าเป็นเป็นโรคประจำตัวถูกต้องไหมครับ
ใช่เป็น
เราจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังอ่าผู้ญาติโยมที่อยู่ข้างในที่เกี่ยวว่ามีโรคประจำตัวให้ออกมาไหมครับเพราะว่ามันมีมาตรา สี่สิบสี่มันกั้นอยู่แล้ว
คือจริงๆอะเราคือใครไม่อยากอยู่เราให้ออกอยู่แล้วเราไม่ได้ไปกักขังใครนะเออคือแต่แล้วทุกคนอะห่วงใย นะทุกคนแล้วพี่คนนี้ที่เขาอยู่เนี่ยคือเขาก็ เป็นเหมือนกับว่ามาช่วยงานเป็นอาสาสมัครวัดเป็นเจ้าหน้าที่ในวัดที่ช่วยดูแลที่ศูนย์พยาบาลอยู่แล้วนะลักษณะนี้นี่เราก็คือใครเป็นโรคประจำตัวใครเป็นอะไรพยายามมียงมียาเป็นต่างๆเหล่านี้นะอยู่แล้วนะแต่ถามว่าคนที่อยู่ข้างในน่ะหัวใจเขาก็คือว่าเขารักบ้านเขา สร้างมาทั้งชีวิตวัดพระธรรมกายสร้างมาจากทุ่งนาฟ้าโล่งอ่ะแล้วมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วก็คนก็เข้ามาเหมือนกับไม่ได้มาค้นหลวงพ่อตอนนี้ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะมายึดวัดเขาจากการที่ท่านนายกก็สื่อสารบอกว่า จะออกก็ต่อเมื่อเนี่ย พบหลวงพ่อแล้วก็อนุญาตให้รัฐบาลมาบริหารให้มีการบริหารจัดการวัดพระธรรมกายเนี่ยออกไหมก็คือเข้ามาบริหารจัดการนะถึงจะจบไง
แนวทางหลังจากนี้คือพื้นที่วัดจะยังตรงตลาดเนี่ยค่ะจะยังชุมนุมเอ้ยยังรวมตัวกันอยู่ไหมคะ
ที่ตลาดก็ต้องบอกว่ายังไงก็อยู่ไปไหนไม่ได้นะก็ต้องบอกขอยืนยันว่ายังไงก็อยู่ไปไหนไม่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดนะ จะอยู่ตรงนี้ตลอด จะทำอะไรแต่เราอยู่โดยสงบนะจะทำอะไรพระอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ถ้าไม่เปิดวัดให้เราเข้า
พระอาจารย์ครับแล้วเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่ามีการพูดคุยกับทางด้านของทีมงานเจ้าของตลาดอันนี้คือเขาอนุญาตให้พระอาจารย์อยู่ที่พื้นที่ตรงนี้แล้วเหรอฮะ
คือ มีการสื่อสารมากับหลวงพี่รูปหนึ่งนะสื่อสารมาเพราะว่าก็คือรู้จักกับเจ้าของตลาดในเนี้ยก็มีคนรู้จักเจ้าของตลาดเพราะมันอยู่ไม่ไกลวัดพระธรรมกายเนี่ยเออเขาก็คือเหมือนกับว่าคือเหมือนกับว่าเขาเอาแค่ก่อนเอาแค่เบื้องต้นตรงนี้ก่อนว่าป้ายที่เจ้าหน้าที่มาติดอ่ะเขาไม่ได้ยินยอมให้ติดนะยังไม่พูดถึงประเด็นที่บอกว่าเขายินยอมให้เราอยู่หรือเปล่านะเพราะเดี๋ยวมันเป็นข้อกฎหมายเป็นหลายๆอย่างแต่สื่อสารให้บอกว่า เจ้าหน้าที่มาติดนั้นนะเจ้าของตลาดไม่ได้ยินดีให้ติด
ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะสื่อสารว่าเจ้าของตลาดไปแจ้งความเพื่อที่จะขอให้มวลชนออกจากพื้นที่ พระอาจารย์คุยกับเจ้าของตลาดหรือว่าพระรูปอื่นคุยแล้วเป็นยังไงคะ
บ้างครับ
ก็เป็นการลงบันทึกประจำวัน นะคือ เป็นการลงบันทึกประจำวันว่าไม่ได้ยินดีให้มีการชุมนุมอะไรต่างๆแต่การสื่อสารตรงนี้ถ้ามันถ้ามันเป็นการชุมนุมนะแต่ตรงนี้เราไม่ได้ชุมนุมเราสวดมนต์นึกออกไหมไม่ได้ชุมนุมทางการเมืองไม่ได้อะไรต่างๆเลยเราติดอยู่ตรงนี้มีพื้นที่ตรงนี้สวดมนต์แม่ค้าจะมาขายของก็ขายปกติไปนะใครจะมาซื้อของซื้อไปเลยเต็มที่ลักษณะนั้นเนาะ
แต่เหมือนกับทางเจ้าของตลาดมองว่าการมารวมตัวกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาไม่สามารถค้าขายได้นะคะตรงนี้ทางพระอาจารย์ประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อไม่มันไม่ได้มันไม่ได้สื่อสารจากเจ้าของตลาดไงที่ค้าขายได้ไม่สามารถค้าขายได้เป็นการสื่อสารจากทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ไงก็เลยเมื่อกี้เราก็เลยมีกิจกรรมไงบอกว่าอ้าวงั้นมาเลยนะหกโมงเย็นเดี๋ยวเราจะสวดมนต์บูชาเจดีย์กันแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาเลยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจกันมาแล้วก็มาซื้อข้าวซื้อของอะไรในตลาดแล้วจะขายดิบขายดีอ่ะคราวนี้นะเออไม่เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจเลย นะ
พระอาจารย์คะอีกเรื่องค่ะ ทางเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าให้พระในวัดพระธรรมกายกลับเข้าวัด เราหารือกันยังไงคะ เพราะว่าในนี้ก็มีพระหลายจุดหลายที่ที่มารวมกันนะคะ
ก็สุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายก็แบบส่วนใหญ่คือไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยอ่ะถ้าอยู่บ้างก็คือเหมือนกับสุทธิสงฆ์ประเด็นที่พระพระที่มีสุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายแล้วมาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่แบบอยู่ค้างคือท่านเข้ามาขอเข้ามาแล้วก็มาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมอะไรญาติโยมที่อยู่ตรงนี้แล้วท่านก็กลับเป็นประเด็นลักษณะแบบนั้นที่มีสุทธิสงฆ์วัดพระธรรมกายท่านไม่ได้มาพักค้างตรงนี้ ส่วนที่พักค้างตรงนี้ก็คือสุทธิสงฆ์ที่สังกัดวัดอื่นสังกัดในพื้นที่ แค่นั้นเองนะ
ใน
เอ่อ
กรณีที่สำนักสำนักพุทธครับเขามีคำสั่งอยู่แล้วว่าห้ามภิกษุสงฆ์ที่อยู่นอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ครับ เราก็ยังยืนยันว่าเราจะ
สั่งมาทีหลังไง
อ่าแต่คำสั่งมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว
สั่ง สั่งทีหลังที่ที่พระอยู่เนี่ยหรอไหมอ่าพอสั่งทีหลังที่พระอยู่สั่งทีหลังที่พระพระอยู่อยู่แล้วแล้วอันนี้ที่อยู่ก็ต้องบอกว่า โยมญาติโยมเนี่ยก็นิมนต์และอาราธนาให้อยู่นะถ้าจะว่ากันโดยกฎก็ต้องบอกว่านี้เป็นกิจนิมนต์นะจะให้โยมทำใบฎีกานิมนต์ส่งให้เจ้าคณะจังหวัดก็ได้นะนิมนต์ช่วยอยู่เป็นเนื้อนาบุญหน่อยช่วยอยู่ทำสวดมนต์หน่อยช่วยอยู่รับภัตตาหารเพลหน่อยช่วยอยู่รับอาหารหน่อยก็อยู่เป็นกิจนิมนต์แล้วนี่ต้องบอกว่าอยู่ก่อนสำนักพุทธออกประกาศนะแต่ว่าจริงๆที่อยากมากันอีกนี่ก็กะ พยะมากันเยอะ นะแต่ว่ามาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยทางหน่วยงานราชการไม่ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะพระจะเพิ่มเยอะ เพราะว่าโอ้โหไปดักกันตั้งแต่ต้นทางกว่าจะออกเล็ดลอดออกมาจากต้นทางได้มาเจออีกกี่ด่านไม่รู้เนี่ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือไม่มีความ จะต้องกังวลอะไรกับพวกเราเลยว่าจำนวนมันจะเยอะเลยต่างๆเหล่านั้นนะแต่ถ้าถ้าถ้าไม่มีการ ดักการอะไรต่างๆเนี่ย พระหลายๆที่ท่านอยากมาท่านก็ติดต่อมาอยากมาเยอะมากนะมาให้กำลังใจอะไรต่างๆแต่เอาละก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้เราก็อยากให้เหมือนกับว่าให้อยู่แบบสงบสงบแล้วก็ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้าใจเราด้วยเราไม่ได้อยากจะทำอะไรอ่ะอยากเข้าไปในวัดที่เราสร้างกันมาคิดถึงพ่อ
พระอาจารย์
คิดถึงพี่น้อง
ถ้าถ้าถ้าที่สุดแล้วทาง ดี เอส ไอ หรือว่าเจ้าหน้าที่มาขอนิมนต์ให้ท่านกลับเข้าไปสู่ในวัดเนี่ยค่ะแล้วก็ขอให้มีการยุติการรวมตัวกันตรงนี้เป็นไปได้ไหมคะ
ขอนิมนต์พระอาจารย์เหรอ
ค่ะ
โยมคิดนิดนึงนะ ตั้งแต่เจอเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่หลอกพระอาจารย์ตลอดเลย ญาติโยมที่อยู่ข้างในอ่ะ ถวายข้าวถวายน้ำถวายกำลังใจตลอด คนที่หลอกพระอาจารย์ตลอดนิมนต์ให้พระอาจารย์ออก กับคนที่ดูแลเราตลอด พระอาจารย์จะรับนิมนต์ใคร
พระอาจารย์คะอยากให้พระอาจารย์ย้ำข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของเราว่าถ้าจะกลับเข้าวัดเนี่ยต้องทั้งหมดหรือว่าเฉพาะพระที่มีใบสุทธิสงฆ์ของวัดพระธรรมกายยังไงอะค่ะ ย้ำให้ชัดๆไปเลยค่ะ
ย้ำให้ชัดๆก็คือถ้าจะกลับเข้าวัดก็มีแค่ประเด็นเดิมเลยก็คือยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ให้พระภิกษุสามเณรญาติโยมสาธุชนทุกคนที่ปรารถนาจะเข้าหรือออกวัดพระธรรมกายเข้าออกได้ปกติเราถึงจะออกจากจุดจุดนี้นะหรือ นี่หยวนสุดเลยนะถ้ายังไม่ได้อะถ้าอย่างนั้นยังไม่ได้อะ ก็ให้เราที่อยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยเข้าไปในวัดพระธรรมกายให้ได้แค่นี้
แต่ถ้าข้อเสนออื่นคือไม่รับถูกไหมคะ
คือไม่รับพระโยมนิมนต์ให้อยู่อ่ะจะรับทำไมอ่ะคนอื่นโกหกเราแต่คนที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเราทุกวันนะอาราธนาเราอยู่อ่ะ
กับพระอาจารย์กังวลไหมครับว่าพระอาจารย์อาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปที่ทางเจ้าที่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการเรียกเข้าไปรายงานตัวครับอาจารย์
อ๋อไม่กังวลเพราะว่าไม่ไม่กังวลอะไรเลยเพราะว่า ชีวิตนี้ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วเรียกก็เรียกไป
พระอาจารย์คะกลับไปที่เรื่ ของคนป่วยในวัดนะคะตอนนี้ที่เราประสานกับสื่อสารองค์กรเนี่ยมีคนป่วยลักษณะนี้มากน้อยแค่ไหนเราพอมีตัวเลขไหมคะ
คือตอนนี้พระอาจารย์ไม่ทราบเลยแต่ว่า เคสเคสเนี่ยคือจริงๆมันเหมือนเป็นเคสที่เหมือนกับว่า เป็นเป็นอาการที่ผู้ป่วยเขาอยู่เขาที่พักอ่ะคือเป็นจริงๆพี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ชิดศูนย์พยาบาลอยู่แล้วด้วยไงเพียงแต่เขากลับที่พักเขา ทางเหล่านี้นะแต่ว่าในข้อมูลพวกนี้พระอาจารย์ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงจะไม่ห่วงใยข้างในมากมาย นะตอนนี้ ไม่รู้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตก็ติดต่อลำบาก ป้ายนีทฟู้ดก็ยังขึ้นอยู่อาหารก็ยังเข้าได้แค่สามร้อยกล่องเมื่อเช้าหลวงพี่สนิทวงศ์มาบอกว่าไอ้สามร้อยกล่องนั้นมันบูดอีก นะข้าวก็ไม่มีกิน สวัสดิภาพอาหารรักษาโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก็ ดึงกันไปดึงกันมาอย่างเงี้ย นะเหมือนผิดพลาดไปหมดอ่ะ นะไม่อยากโทษ ดี เอส ไอ อ่ะแต่ว่า ถ้าให้พูดจากใจเลยคือท่านผิดตั้งแต่ต้น ที่มาทำแบบนี้ แล้วเหตุการณ์ณตลาดคลองหลวงตรงเนี้ย มันกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนเหตุการณ์ที่ วัดพระธรรมกายตอนแรกที่ท่านค้นไปแล้วสามรอบ แล้วขอเข้าค้นใหม่แล้วท่านก็มีการประกาศบอกว่าให้พระภิกษุและญาติโยมที่อยู่ในวัด ออกจากวัดเอ่อออกจากวัดถ้ายังอยู่ก็บอกว่ามีข่าวบอกจะจับลาศึกจะจับศึกหมดถ้ายังอยู่อ้าวโยมก็ตกใจก็แห่กันเข้าไป อย่างเงี้ย ตลาดนี้ก็กำลังจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้าท่านประกาศอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคนจะแห่มามากแล้วท่านก็จะปวดหัวเข้าไปอีก
พระอาจารย์จะประสานกับทางข้างในวัดไหมคะว่ากรณีของ ลูกศิษย์วัดที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอาจจะขอให้แบบออกมาเพื่อรักษาตัวก่อนแล้วก็กลับ
ตอนนั้นเป็นเรื่องที่ทางข้างในดำเนินการนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องทางข้างในคิดว่าข้างในเนี่ยเขาก็ทำของเต็มที่อยู่แล้วไม่มีใครอยากให้ตายไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียจากเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องที่แค่เอาพี่เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆมายืนอยู่เนี่ย ก็ คิดว่าแบบ เปลืองงบประมาณชาติงบประมาณแผ่นดินมากแล้ว นะมันไม่ควรทำมามากแล้วอ่ะนะจริงๆเนี่ยง่ายมากเลย